สวัสดีครับผมตุ๋ยมิวสิกครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมนะฮะ SharkThilandTV นะครับผมก็เป็นช่วง เฟ้นหามือกีตาร์นะครับหรือมือเบสนะครับที่เข้ามา test เอฟเฟกต์ SHARK นะแต่ถ้ายิ่งใช้เอฟเฟกต์ SHARK ด้วยและยิ่งดีมากนะครับผมวันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องหนึ่งครับเขามาไกลเลยนะครับผมจากลพบุรีนะฮะนะเมืองลิงอะเมืองลิง <laughs> อพอดีได้มีโอกาสได้คุยกับน้องทาง Facebook แล้วก็น้องเขาซื้อสินค้าไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมและก็พอไปศึกษางานอะไรก็ได้ถามถาม เกี่ยวกับข้อมูลของน้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากนะครับ เขาเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กแล้วนะเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ตอนนี้เล่นเป็นมือมืออาชีพด้วยนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับบังเอิญว่าน้องเขาได้มีโอกาสได้แวะเข้ามาที่กรุงเทพก็เลย บอกน้องเขาน้องน้องมากรุงเทพแล้วมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอให้พี่นิดนึงอ่าลองใช้อ่า present ตัวที่ที่น้องใช้อยู่นะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมเจอกับน้องเขาเลยครับผมครับผมอ่าน้องเบียร์กีตาร์ครับผมสวัสดีครับเบียร์ครับผม อ่าชื่อจริงชื่ออะไรครับเบียร์
ชื่อนวพลครับ
นวพลใช่ไหม
ครับ
ใช้อ่า username ว่าอะไรที่ใน
อ่าเบียร์จีทีดนตรีเทพ
อ๋อเบียร์จีที
ครับ
พี่คุยบ่อยคุยบ่อยนะ
ครับ
ตอนแรกนะนึกว่าโอ้โหนี่ผู้ใหญ่เลยนะนี่ดูเหมือนผู้ใหญ่เลยแต่พอมาพอมาจริงๆนะดูเด็กมากเลย <laughs> เล่นดนตรีนานอย่าง
ก็นานแล้วตั้งแต่มสอง
มสองแล้วปัจจุบันเรียน
ครับ ปัจจุบันปริญญาตรีฮะ
อ๋อเรียน
ปีสองครับ
อ๋อปีสองเองเหรออ๋อแล้วฝึกนานไหมฝึกนานไหม
ครับ ก็นานกัน
คือฝึกกีตาร์อย่างเดียวเลย
ก็เล่นหลายชิ้น
ก็เป็นเป็นหลายชิ้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะแล้วที่อ่าเราเล่นอ่าเล่นอาชีพตอนนี้เนี่ยคือเล่นกีตาร์อย่างเดียวไหมหรือว่าร้องด้วย
ครับเล่นกีตาร์ร้องร้องด้วย
อ๋อร้องนำด้วยเพลงที่เราชอบเป็นแบบแนวไหน
ครับ ก็เป็น เป็นเพลงทั่วไปฮะ
เอาทั่วไป
ครับ
อ่าที่ที่คิดว่าร้องดีที่สุดนะเป็นเพลงนั่นน่ะพวก
ก็แบบยังไง
โลโซไหม
ไม่นะประมาณพวกอินคาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับใช่
เป็นพวก soft rock เป็นอ่า pop pop นิดนึงอ๋อครับผมนะแล้วอ่าวงชื่อวงอะไรอ่ะที่เล่นอยู่
ครับ ครับ ฮะ ชื่อวงเหรอฮะเป็นตอนนี้วงใช้ชื่อร้านอยู่ฮะใช้ชื่อร้านชื่อวงชื่อร้านบ้านเพลง
ชื่อชื่อว่าชื่อว่า ป๋าบ้านเพลง
ครับ
นะครับผมอ่าอยู่อยู่ที่ไหนบ้านเพลงนี้อยู่เนี่ย
อยู่ที่ลพบุรีฮะ
ลพบุรีเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่คือเป็นเป็นวงก็คือใช้ชื่ออ่าชื่อของร้านเลย
ครับ
อ๋อแต่ว่าแล้วแล้วงานที่รับเนี่ยเป็นงานสไตล์สไตล์แบบไหนงานที่รับหรือทั่วไป
ทั่วไปฮะ
อ๋อเข้ามาจ้างแล้วก็ไปนะ
ก็ ครับก็ตอนนี้ก็เล่นเล่นประจำเล่นประจำอยู่ที่ร้านอยู่แล้วครับ
ครับ อืม อยู่บ้านเพลง
ครับ
อ๋อถ้าเกิดมีงานแล้วก็ค่อยค่อยไป
ครับ
อ่าเป็นหัวหน้าวงไหม
อ๋อไม่ฮะ
ไม่ใช่ อ๋อแล้ว งานที่รับนี่ก็คือทั่วๆไป
ครับ
ใช่ไหมฮะอืมมีแบบ เรา อ่าเราอย่างเวลาเราไปเล่นเนี่ย เรามีอะไรที่แบบเจอเหตุการณ์แบบหนักใจไหมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับงานที่เราเล่นเนี่ยแบบหนักใจเช่นผู้ชมอะไรพวกนี้มีไหม
อ๋อก็มีบ้างครับเวลาเวลาแบบ
เมาเหรอ
เมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อย
<laughs> อ่ะเหรอ
ครับ
แล้วตีกันแล้วทำไงต้องเล่นต่อไหม
ก็เล่นบ้างบางทีก็หยุดเลย
อ๋อครับแล้วเอ่ออย่างอย่างสมาชิกในวงนี้ตอนนี้มีกี่ท่านแล้วที่
ครับ ตอนนี้ม
บ้านเพีลง
อ่าหกครับ
อ๋อมีหก
ครับ
มีแดนเซอร์ไหม
ไม่มีฮะ
อ๋อร้องอย่างเดียวมีผู้หญิง
ไม่มีฮะนักร้องชายสองคน
อ๋อน้องชายสองคนครับอ๋อ
ครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเขาขอเพลงผู้หญิงมาทำไงอ่ะ
ก็ เปลี่ยนคีย์เล่นบ้างอะไรเงี้ยเปลี่ยนคีย์ให้นักร้องชายร้องครับ
อ๋อ อ๋อแต่ร้องให้เขาอืม เล่นวาไรตี้เนี่ยถือว่าถือว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
อืมนี่อ่านโน้ตเป็นไหม
ก็
เรียนเรียนโน้ตไหม
ก็เรียนครับเรียน
อ๋อต้องเรียนก่อนต้องต้องมี basic ทางนั้นก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ก็บางทีก็ไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับพอดีผมเล่นเล่นวาไรตี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มอยู่แล้ว
ครับ
ครับแล้วนี่พอดีมาเรียนมหาลัยเรียนดนตรีด้วยก็เลยต้องได้ทางนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ เริ่มเล่นอาชีพเมื่อไหร่
เริ่มเล่นอาชีพตอนมสามครับ
มสาม
ครับ
อ่าเริ่มเล่นเนี่ยคือสไตล์ไหนหรือว่าเราเข้าไปผับเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เล่นอย่างเงี้ยครับว่าทั่วไปครับ
หรือทั่ว ทั่วไป อ๋อ
ครับ
กับแต่แต่ไม่ใช่วงนี้ใช่ไหมไม่ไม่เล่นกับวงนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อเล่นกับเพื่อนๆ
ครับ
อ๋อแล้วมามาอยู่วงบ้านเพลงนี่นานแค่ไหนแล้ว
ก็ไม่กี่เดือนนะฮะประมาณสี่ห้าเดือน
อ๋อเหรอเพิ่งมาเล่นเหรอ
ครับเพราะว่า
ครับ
ก็หยุดไปตอนนั้นผมเล่นเล่นเป็นวงลูกทุ่งงานนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะครับเป็นวง
ครับครับ
วงที่สระบุรี
อ่าอ่า
ครับ
รายได้ดีไหม
ก็โอเค
ต่างจังหวัด
ก็ใช้ได้
ถือว่า ใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ไม่คิดจะเข้ามาหากินในกรุงเทพไหม วงนี้
ก็ถ้ามีโอกาส <chuckles>
<laughs> ยังยังรับงานเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในลพบุรีหรือว่าหรือว่าทั่วๆไปรับไหมพวกต่างจังหวัดรอบๆข้างอะไรเงี้ย
ก็ รับบ้างฮะถ้าถ้าเวลามันได้อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับก็จะรับ
อ๋อว่าหมายความว่าเราต้องหยุดงานที่ร้านด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไม่ฮะคือว่าส่วนใหญ่เพราะว่าผมเล่นเล่นที่ร้านเนี่ยประจำตอนห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็คือถ้าเวลามันยังไม่ถึงเนี่ยผมไปได้
อ๋อ อ๋อสามารถไปได้
ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เล่นตั้งแต่ไม่ไม่ใช่เล่นตั้งแต่อ่าสองสามทุ่มอะไรไป
อ๋อไม่ครับไม่
อ๋อคือคือมีเวลาเล่นอ่าโชว์ก็ประมาณสักสองชั่วโมงหรือชั่วโมงใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ คือตอนนี้เล่นที่เดียว
ครับเล่นที่เดียวครับ
ที่นั่นแล้วก็รับงานนอกทั่วไป
ครับ
อ๋อมี ทัศนคติยังไงเกี่ยวกับ อ่าดนตรีบ้านเราบ้าง มีแนวความคิดยังไงบ้าง
อืม ดนตรีบ้านเรานะฮะ
อ่าดนตรีบ้านเรา
อืม
หรือโอเคไหมตอนนี้หรือว่า
ก็ ก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
ก็ยังยังโอเคอยู่นะฮะ
ครับ
ยังแต่ว่าก็อย่างว่ามีพวกแนวพวกเกาหลีอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
สะเทือนไหมสะเทือนไหมมีผลกระทบบ้างไหม
ก็มีถือว่ามีมีเหมือนกัน
อ่า มีไหมแบบขอ อ่า
มีมีพวกกังนำสไตล์อะไรพวกเนี้ย <chuckles> ครับ
อะไรเนี้ย ขอเพลงกังนำสไตล์ใช่ไหม อ๋ออ๋อก็ต้องเล่นบ้างเพราะว่าแนววาไรตี้ใช่ไหม
ก็ต้องเล่น ครับ
อืมครับผม อ่ะมีแง่คิดดีๆคำแนะนำดีๆให้กับน้องๆที่กำลังจะเล่นดนตรี ในต่อๆไป
ครับก็ ซ้อมอะอย่างเดียวเลยซ้อม
อ๋อซ้อมอย่างเดียว
ต้องซ้อมเยอะแล้วก็หาเวทีขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้ได้ประสบการณ์
ครับ อย่างมากก็หาเวทีประกวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
มีประกวดบ้างไหม
ก็เคยประประกวดครับประกวดอยู่ ปีที่แล้วก็ที่สระบุรีมีประกวด To be number one
อ๋อ
ครับ
ครับครับผมนั่นก็เป็น อ่าข้อคิดดีๆนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับ อ่า น้องน้องเบียร์นะครับผมนะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือน้องๆอ่ารุ่นที่จะขึ้นมาเป็นนักดนตรีในรุ่นต่อๆไปนะครับเป็นเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมนะก็นี่ก็เป็น Shark Thailand TV นะครับเราให้โอกาสกับทุกๆคนนะครับได้ได้มีโอกาสได้อ่าได้มาโชว์ตรงนี้นะครับนะได้มาพูดคุยกันเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอ่ากับนักดนตรีคนหนึ่งนะครับจะ เป็นการปลุกไฟให้กับเพื่อนนักดนตรีนะครับรุ่นรุ่นทั้งเด็กเกิดใหม่ก็จนถึงนู่นแหละฮะนะจนถึงมืออาชีพนะครับผมนะครับสำหรับผมตุ๋ยมสิกวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับผมอ่าโอเคครับน้องเบียร์ขอบคุณมากครับ